ดินแดนสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน เป็นดินแดนที่มีชนชาติต่างๆอาศัยอยู่ติดต่อกันไม่ขาดสาย นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จวบจนปัจจุบัน มีการก่อสร้างบ้านเมืองขึ้นหลายยุคหลายสมัย อาณาจักรโบราณเหล่านี้นับตั้งแต่ก่อนพุทธกาล มีการติดต่อทางการทูตและการค้าขายกับอินเดียและจีนมาช้านาน โดยชนชาติต่างๆได้รับเอาความเจริญทางอารยธรรมรวม ทั้งลัทธิความเชื่อปรัชญาและศาสนาของอินเดียเข้าไว้ด้วย โดยในอดีตการเดินเรือมาจากอินเดียและอาหรับนั้น จะแล่นเรือผ่านมหาสมุทรอินเดียมาถึงบริเวณอ่าว เมืองตะโกลา จากนั้นก็ขนสินค้าเดินข้ามมาจนถึงต้นแม่น้ำ และล่องเรือมาออกที่ปากอ่าวบ้านดอนอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีในปัจจุบัน แล้วจึงแล่นเรือต่อไปยังอาณาจักรโบราณต่างๆ เช่นเจนและฟูนันทวารวดีขอมและจามปาเป็นต้น อีกทางหนึ่งจะแล่นเรือเลียบฝั่งล่องลงใต้อ้อมแหลม มาลายู ผ่านช่องแคบมะละกาไปเกาะสุมาตรา อ้อมแหลมสุวรรณภูมิย้อนขึ้นเหนือมายังเมืองปัตตานีนครศรีธรรมราช เมืองไชยาในสุราษฎร์ธานี ถือเป็นยุคที่มีการค้าทางทะเลที่เฟื่องฟูเป็นอย่างมาก จึงมีการใช้เงินตราอย่างแพร่หลาย คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องของอาณาจักรทวารวดี ทวารวดี ปรากฏในบันทึกของจีนตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง ในบันทึกของพระสงฆ์ชาวจีนที่เดินทางทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาเขียนถึงรัฐหรืออาณาจักรที่พวกเขาเรียกว่าโทโลโปตีหรือตูโฮโปตี สถานที่นี้ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองปยูของสรีเคสเทอร์ในพม่า และทางตะวันตกของกัมพูชาโบราณ การอ้างอิงถึงทูโลพีโอทีไอนี้ ถูกตีความโดยซยูอบี นักวิชาการและผู้แปลตำราทางศาสนาตะวันออกว่าโดรเวที ทวารวดี ทวารวดีบางครั้งเรียกว่าอาณาจักรมอญ เป็นกลุ่มนครรัฐยุคแรกที่มีต้นกำเนิดในที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทย ปัจจุบันแล้ว ขยายสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่การอพยพจากประเทศพม่าไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการอพยพของชาวมอญจากพม่าเข้าสู่อินโดจีน อารยธรรมเหล่านี้เป็นอารยธรรมแรกเริ่มของมอญสยามในสมัยโบราณ เกิดขึ้นก่อนอาณาจักรเขมรหลายศตวรรษ สร้างเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบอนุสรณ์สถานที่งดงาม และสร้างสรรค์งานศิลปะทางพุทธศาสนา ที่ไม่เคยมีมาก่อนในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งจะกลายเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ทวารวดี เชื่อกันว่ากลุ่มชาติพันธุ์มอญอพยพเข้าสู่ลุ่มแม่น้ำอิรวดีราว สามพัน ปีก่อนคริสตศักราช เป็นหนึ่งในกลุ่มแรกที่เริ่มก่อตั้งสังคมระดับรัฐในพม่าพร้อมกับชาวปยู ในยุคนั้นชาวมอญมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอินเดียโบราณและศรีลังกา เป็นคนกลุ่มแรกๆที่ได้รับเผยแผ่ศาสนาพุทธจากศรีลังกา ส่งผลให้พุทธศาสนานิกายเถรวาทฝังลึกในวัฒนธรรมของพวกเขา สิ่งนี้ทำให้วัฒนธรรมมอญแข็งตัวและช่วยสร้างระบบการเขียนของตนเอง โดยใช้อักษรปัลลวะ อาณาจักรมอญทางใต้มีอยู่อย่างเบาบาง แต่หลักฐานบ่งชี้ว่านี่อาจเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่สนับสนุนการอพยพของชาวมอญไปทางตะวันออกข้ามทางตอนใต้ และกลายเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งของวัฒนธรรม ทวารวดี ชื่อทวารวดี ทวารวดี มาจากคำภาษาสันสกฤต ว่าทวารวดีแปลว่า ซึ่งมีประตู เป็นประตูสู่ท่าเรือหรือนางแห่งประตูมากมาย คำสำคัญในการแปลทั้งหมดเป็นงานสันสกฤต โด ซึ่งหมายถึงประตูที่มาของชื่อวัฒนธรรมนี้ มาจากจารึกที่เมืองอู่ทอง ซึ่งกล่าวถึงกษัตริย์แห่งศรีทวารวดี รวมทั้งเหรียญอีกหลายเหรียญที่จารึกด้วยถ้อยคำเดียวกัน วัฒนธรรมและความเชื่อสมัยทวารวดี เมื่อวัฒนธรรมอินเดียแดงเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกทางบก การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นช้ากว่าที่เกิดขึ้นตามเส้นทางการค้าชายฝั่ง วัฒนธรรมอย่างชาวยะไข่ ชาวปยูและชาวมอญก่อกำเนิดขึ้นเป็นเวลาหลายศตวรรษในพม่า ก่อนที่ลูกหลานชาวมอญจะเริ่มอพยพมายังภาคกลางของประเทศไทย การมาถึงครั้งนี้บ่งบอกถึงการเบ่งบานของวัฒนธรรมใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นได้จากการที่ประชากรในท้องถิ่นยอมรับ และเผยแพร่วัฒนธรรมทวารวดีอย่างรวดเร็วในภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ความสำเร็จแบบเดียวกันนี้ทำให้ชาวเขมรร่วมสมัยได้ ซึ่งรับเอาวัฒนธรรมอินเดียนแดง มาจากเส้นทางการค้าทางทะเลตามมาในภายหลัง ทวารวดีเองสูญพันธุ์ไปนานแล้ว เมื่อถูกพิชิตและผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมของ ที่สืบทอดมาอย่างต่อเนื่องซึ่งปกครองภูมิภาคนี้ ชาวมอญที่ประกอบเป็นอาณาจักรทวารวดีส่วนใหญ่ ยังคงอยู่ในประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ ทั้งในชุมชนชาติพันธุ์มอญและเป็นส่วนหนึ่งของทางพันธุกรรมของชาวไทยทั่วไป ชุมชนชาติพันธุ์มอญสามารถพบได้ทั่วประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่โดดเดี่ยวชื่อยะกุลหรือ นิกุล คือกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งที่ใช้ภาษามอญโบราณ อยู่บนภูเขาแถบแม่น้ำป่าสักในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มชนดังกล่าวเรียกตนเองว่ายะกุลแปลว่า คนภูเขา คนไทยในเมืองเรียกชนกลุ่มนี้ว่า ชาวบน ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้สืบเชื้อสายมอญมาจากทวารวดี ซึ่งยังคงรักษาภาษาและระบบการเขียนของพวกเขาไว้ทุกวันนี้ ชาวยะกุลกระจายอยู่ในกลุ่มเล็กๆของอีสานตะวันตก การอพยพจากประเทศพม่าไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการอพยพของชาวมอญจากพม่าเข้าสู่อินโดจีน แต่หลักฐานครั้งแรกของชาวมอญปรากฏใกล้กับเมืองอู่ทอง การก่อตั้งวัฒนธรรมทวารวดีเกิดขึ้น พร้อมกับการที่ชาวบาม่าเข้ามาในพม่าสมัยใหม่ มีแนวโน้มว่าทั้งสองเหตุการณ์จะเกี่ยวข้องกัน แม้ว่าสิ่งนี้จะยังไม่เป็นที่แน่ชัด ของการตั้งถิ่นฐานของชาวมอญคือเมืองที่มีคูน้ำ ซึ่งพวกเขาทิ้งไว้ทั่วภูมิประเทศ เมืองทวารวดีมักถูกล้อมรอบด้วยคูเมืองที่โค้งมนหรือไม่สม่ำเสมอ และมักจะสามารถระบุได้ง่ายจากด้านบนผ่านแผนที่ทางอากาศ หรือดาวเทียม เมืองเหล่านี้กระจายตัวอยู่ในภูมิประเทศทั่วแผนภาคกลางของประเทศไทย และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของภาคอีสาน นักวิจัยพบกำแพงเมืองในนิคมบางแห่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด บ่อยครั้งที่คูเมืองมาพร้อมกับเชิงเทิน คูน้ำและเชิงเทินเหล่านี้ไม่เหมือนกัน แต่มักมีความลึกและสูงหลายเมตร นักวิจัยพบว่าคูน้ำเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะไม่สม่ำเสมอในตอนแรก แต่กลายเป็นมาตรฐานเมื่อองค์ประกอบการวางผังเมืองเริ่มแพร่หลายมากขึ้น ซึ่งน่าจะมาจากการขยายเพิ่มเติมของวัฒนธรรมอินเดียนแดง ที่ทวารวดีได้แพร่ขยายออกไป คูเมืองสมัยทวารวดียุคแรกๆ ค่อนข้างไม่แน่นอนแต่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นมาตรฐานเมื่อเวลาผ่านไปโดยเมืองส่วนใหญ่ใช้คูเมืองแบบโค้งมน เมืองบางเมืองเช่นนครปฐมเมืองเสมาและศรีเทพ ต่อมาได้ขยายคูเมืองขยายอาณาเขตไปมาก มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นเดียวของวัฒนธรรมทวารวดีก็คือ การทำให้วัฒนธรรมอินเดียกลายเป็นพื้นที่ปัจจุบันประเทศไทย ในขณะที่วัฒนธรรมในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง และตามเส้นทางการค้าจีน อินเดียตามชายฝั่ง ได้รับอิทธิพลจากผู้นำทางวัฒนธรรมเหล่านี้มาระยะหนึ่งแล้ว พื้นที่ภายในแผ่นดินใหญ่ของไทย แม้กระทั่งทางตอนเหนือของกัมพูชายังคงยึดมั่น ในวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขายาวไปถึงศตวรรษที่หนึ่ง สิ่งนี้เปลี่ยนไปเมื่อการมาถึงของทวารวดี ซึ่งเป็นวัฒนธรรมอินเดียที่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท แม้ว่าการตั้งถิ่นฐานครั้งแรกของพวกเขาที่เมืองอู่ทอง จะเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาที่มั่นคง หลังจากตั้งถิ่นฐานที่นครปฐมเมืองแรก วัฒนธรรมทวารวดีก็เริ่มแผ่ขยายออกไป ในที่สุดสิ่งนี้ทำให้พวกเขาติดต่อกับขอมและเขมร และผลที่ตามมาของวัฒนธรรม จะมีอิทธิพลอย่างมากในการสร้างพื้นฐานสำหรับวัฒนธรรมไทยสมัยใหม่ งานศิลปะที่สร้างขึ้นโดยชาวทวารวดี มีหลักฐานมาจากความเชื่อทางพุทธศาสนานิกายเถรวาท และสะท้อนรูปแบบจากอินเดียโบราณ โดยเฉพาะรูปแบบศิลปะ คุปตะ ศิลปะทวารวดีมักเป็นเซรามิกหรือแกะสลักจากหิน แต่ก็เป็นกลุ่มแรกๆที่นำงานโลหะมาใช้ในงานศิลปะของไทยในสมัยโบราณ ลวดลายทั่วไปที่พบในศิลปะทวารวดี ธรรมจักรวงล้อแห่งกฎหมาย ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำจากสมัยทวารวดีมักถูกแขวนไว้บนยอดเสาหิน หรือฐานกวางหมอก สัญลักษณ์ของการเทศนาครั้งแรก ของพระพุทธเจ้าสิทธัตถณสวนกวาง ในเมืองสารนาถ ประเทศอินเดีย พระพุทธรูปนั่งและยืนหลากหลายแบบถูกสร้างขึ้นจากเซรามิกและโลหะ เช่นเดียวกับสิ่งก่อสร้างโบราณส่วนใหญ่ทั่วโลก สถาปัตยกรรมทวารวดีโบราณส่วนใหญ่ไม่ได้คงอยู่ในยุคปัจจุบัน อาคารที่อยู่อาศัยและโครงสร้างอื่นๆส่วนใหญ่ทำจากไม้และวัสดุที่ไม่คงทน ซึ่งจะเสื่อมสภาพและผุพังหลังจากการบำรุงรักษาหยุดลงหรือการตั้งถิ่นฐานถูกทิ้งร้าง นอกจากอาคารที่พักอาศัยแล้ว อาคารสาธารณะสมัยทวารวดีเช่นวัดเป็นตัวอย่างแรกๆของสถาปัตยกรรมอนุสาวรีย์ในสมัยโบราณของไทย ซึ่งเป็นครั้งแรกในภาคกลางของประเทศไทย สมัยทวารวดีใช้สถาปัตยกรรมอิฐสร้างสถานที่สำคัญทางศาสนา ตั้งแต่สถูปขนาดเล็กที่รายล้อมเมืองอู่ทอง ไปจนถึงพีระมิดขนาดมหึมาที่นครปฐมเมืองคูบัวและเมืองทวารวดีอื่นๆ เจดีย์แบบทวารวดีต่างจากเจดีย์ของไทยในยุคหลัง ที่จะมีรูปทรงระฆังและสะท้อนถึงอิทธิพลของศรีลังกา เจดีย์แบบทวารวดีมักมีฐานสี่เหลี่ยมและมีรูปทรงเสี้ยมมากกว่า อนุสาวรีย์ที่ใหญ่ที่สุดบางแห่งเช่นเขาคลองในสีเทพ พระประโทนเจดีย์นครปฐม และวัดสุวรรณคีรี คูบัว มีความเหมือนกันมากกว่าเจดีย์ทรงพญาขนาดใหญ่ของพุกามและตองอู หลายแห่งในจำนวนนี้แทบจะจำไม่ได้ว่าเป็นวัดในพุทธศาสนา ตามไทยสมัยใหม่ หินเสมาขอบเขต หินเสมาพบได้ทั่วไปในศาสนาพุทธนิกายเถรวาท อย่างไรก็ตามมีวัฒนธรรมน้อยมากที่นำมาใช้ในระดับเดียวกับทวารวดี จุดประสงค์ของเสมาหินก็เพื่อสร้างขอบเขตของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หินเสมาอาจมีหลายรูปแบบ บางครั้งเสมาหินก็ปรากฏเป็นเพียงหินเจียระไนหยาบๆเท่านั้น ในขณะที่เสมาอื่นๆในหลายกรณีเป็นคู่หินเรียงต่อกัน ก้อนหนึ่งเป็นเครื่องหมายของดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ภายนอก และก้อนหินด้านในเป็นเครื่องหมายของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ มีวัดสมัยใหม่บางวัดเช่นวัดโพชัยเสมารามจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งได้เสมาหินจำนวนมาก มีตัวอย่างเสมาหินสมัยใหม่ ล้อมรอบอาคารสำคัญสำคัญของวัดไทย แต่เสมาหินเหล่านี้ไม่เหมือนในสมัยทวารวดี ประวัติศาสตร์ทวารวดี อาณาจักรมอญที่ประกอบขึ้นเป็นวัฒนธรรม ทวารวดียืนยงมาเกือบเจ็ดร้อยปี โดยยุคทวารวดีที่สำคัญเป็นที่ยอมรับระหว่างคริสตศักราช หกศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เรายังไม่ทราบว่าเมืองเหล่านี้เป็นเมืองเอกเทศที่มีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน ปกครองโดยเมืองหลวงแห่งเดียว หรือมีสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างกัน ภูมิศาสตร์ไทยสมัยโบราณในสมัยที่มอญทวารวดีตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าภาคกลางของประเทศไทย มีสภาพทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างจากปัจจุบันมาก ปัจจุบันกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นภูมิภาคที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศ โดยมีประชากรประมาณ สิบห้า ล้านคนหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ เมืองต่างๆที่สร้างพื้นที่เมืองใหญ่แห่งนี้ ผุดขึ้นมารอบๆพื้นที่ลุ่มต่ำและสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ของภูมิภาคนี้ เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว สันดอนเหล่านี้ไม่มีอยู่ในเมืองต่างๆ เช่นกรุงเทพ นนทบุรี และแม้แต่อยุธยาซึ่งเป็นเมืองหลวงทางประวัติศาสตร์ของไทย แนวชายฝั่งกลับไปไกลกว่าฝั่งมาก ทำให้เมืองต่างๆ เช่น ลพบุรี ราชบุรี และสระบุรีอยู่บนหรือใกล้ชายฝั่ง เป็นเรื่องแปลกที่ต้องพิจารณาในปัจจุบัน แต่เมืองโบราณเหล่านี้ส่วนใหญ่ที่อยู่ห่างจากกรุงเทพหลายชั่วโมงในปัจจุบัน ครั้งหนึ่งเคยอยู่บนชายฝั่งทะเลของไทย ในสมัยโบราณซากปรักหักพังยุคก่อนมอญในประเทศไทย การปกครองและการตั้งถิ่นฐานทางเกษตรกรรมในยุคแรกเริ่ม ปรากฏในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงก่อนคริสตศักราช รวมถึงมีชื่อเสียงมากที่สุดที่บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีหลักฐานบ่งชี้ถึงการนำพาวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้าสู่ยุคสำริดเร็วกว่าที่เคยคิดไว้หลายศตวรรษ การตั้งถิ่นฐานทางการเกษตรเหล่านี้คงอยู่ตลอดหลายศตวรรษ โดยที่ตั้งถิ่นฐานที่อยู่ห่างไกลออกไป ห่างไกลกว่าที่อยู่ตามเส้นทางการค้าชายฝั่ง ในขณะเดียวกันตามแนวชายฝั่ง การติดต่อและการค้าระหว่างจีนและอินเดีย มีมาตั้งแต่ก่อนคริสตศักราชที่หนึ่ง หลักฐานการติดต่อระหว่างอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มปรากฏให้เห็น โดยเฉพาะในรัฐอินเดียแดงที่เริ่มขึ้นไปโผล่ตามช่องแคบมะละกาและสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในโครงสร้างทางสังคม และสุดท้ายคือสถาปัตยกรรมและการระดมสิ่งก่อสร้างสาธารณะเช่นคูเมืองกำแพงเมือง และท้ายที่สุดคือวัดวาราม มีหลักฐานบางประการเกี่ยวกับการขยายตัวในช่วงต้นคริสตวรรษที่ สี่ถึงหก วัฒนธรรมอินเดียเข้าสู่ประเทศไทยทางตะวันตก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นศาสนาพราหมณ์ ฮินดู โดยมีร่องรอยของศาสนาพุทธอยู่บ้าง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานว่าการตั้งถิ่นฐานบางส่วนที่ต่อมากลายเป็นวัฒนธรรมทวารวดี มีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนเริ่มต้นของสมัยทวารวดีที่ยอมรับ อู่ทองกับตำนานสุวรรณภูมิ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของชาวมอญ และจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมทวารวดีอยู่ที่เมืองอู่ทอง ในจังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน